ช่องเปิดโลกวันนี้จะพามารู้จักกับ สหราชอาณาจักรนะครับ สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ หรือโดยทั่วไปรู้จักกันว่าสหราชอาณาจักร และบริเตนเป็นรัฐเอกราชตั้งอยู่นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของยุโรปภาคพื้นทวีป ประเทศนี้ประกอบด้วยเกาะบริเตนใหญ่ ส่วนตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไอร์แลนด์ และเกาะที่เล็กกว่าจำนวนมาก ไอร์แลนด์เหนือเป็นเพียงส่วนเดียวของสหราชอาณาจักรที่มีพรมแดนทางบก ติดต่อกับรัฐอื่นหรือประเทศไอร์แลนด์ นอกเหนือจากนี้แล้ว สหราชอาณาจักรล้อมรอบด้วยมหาสมุทรแอตแลนติกทางทิศตะวันตกและทิศเหนือ ทะเลเหนือทางทิศตะวันออก ช่องแคบอังกฤษทางทิศใต้ และทะเลไอร์แลนด์ทางทิศตะวันตก รูปแบบการปกครองเป็นแบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยมีระบบรัฐสภา เมืองหลวงคือกรุงลอนดอน ประกอบด้วยสี่ประเทศคือ อังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ และไอร์แลนด์เหนือ สามประเทศหลังนี้ได้รับการถ่ายโอนการบริหาร โดยมีอำนาจแตกต่างกัน ตั้งอยู่ในเมืองหลวงของประเทศนั้นๆ คือ เอดินบะระ คาร์ดิฟ และเบลฟาสต์ ตามลำดับ ส่วน เกิร์นซีย์ เจอร์ซีย์ และเกาะแมน เป็นบริติชคราวน์ ดิเพนเดนซีและมิใช่ส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักร สหราชอาณาจักรมีดินแดนโพ้นทะเล สิบสี่ แห่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เหลืออยู่ของจักรวรรดิอังกฤษ ซึ่งขณะที่รุ่งเรืองที่สุด ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ นั้น ครอบคลุมพื้นดินของโลกเกือบหนึ่งในสี่ และเป็นจักรวรรดิใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ อิทธิพลของอังกฤษยังสามารถพบเห็นได้จากความแพร่หลายของภาษา วัฒนธรรม และระบอบกฎหมายในอดีต อาณานิคมหลายแห่ง ภูมิศาสตร์ พื้นที่ทั้งหมดของสหราชอาณาจักรจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร ประเทศครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของหมู่เกาะอังกฤษ หมู่เกาะอังกฤษรวมถึงเกาะบริเตนใหญ่ เกาะไอร์แลนด์ และหมู่เกาะขนาดเล็กรอบๆประเทศ อยู่ระหว่างตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกและทะเลเหนือ ที่มีชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้อยู่ภายใน ยี่สิบสอง ไมล์ จากชายฝั่งทางตอนเหนือของฝรั่งเศส ซึ่งจะถูกคั่นด้วยช่องแคบอังกฤษ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สิบเปอร์เซ็นต์ ของสหราชอาณาจักรเป็นป่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อการเกษตร เดอะรอยัลกรีนิช หอดูดาวกรุงลอนดอนกำหนดจุดเส้นวงแรกที่พาดผ่านตำบลกรีนิชของอังกฤษ ประเทศอังกฤษมีพื้นที่กว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ทั้งหมดของสหราชอาณาจักร ครอบคลุม หนึ่งแสนสามหมื่นสามร้อยเก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร สกอตแลนด์มีพื้นที่น้อยกว่าหนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งหมดของสหราชอาณาจักร ครอบคลุม เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางกิโลเมตร และรวมถึงเกือบแปดร้อยเกาะ ส่วนใหญ่อยู่ทางตะวันตกและทางเหนือของเกาะบริเตนใหญ่ เวลส์มีเนื้อที่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของพื้นที่ทั้งหมดของสหราชอาณาจักร ครอบคลุม สองหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร เวลส์เป็นภูเขาเสียส่วนใหญ่ แม้ว่าเวลส์ทางใต้จะเป็นเขาน้อยกว่าเวลส์ทางเหนือและเวลส์ตอนกลาง ไอร์แลนด์เหนือมีพื้นที่เพียง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร และส่วนใหญ่เป็นเนินเขา